จังหวัดตากของเราอีกแห่งหนึ่งนะครับ
เมื่อก่อนนะครับคนโบราณนะ
ขณะนี้ทุกคนทุกท่านนะครับท่านใดที่เดินทางผ่านมาณขณะนี้ขอเรียนเชิญนะครับในหมู่เราทีมงานขององค์กรของท่านหน่วยงานของท่านครับสามารถมาถ่ายรูปด้านล่างนะครับ
เขาเรียกว่าหีบอ้อยนะครับ มันจะมีตัวฟันเฟืองนะครับ มันจะมีฟันเฟืองและคอยหมุนหมุนหมุนนะครับ
เพื่อเป็นครับเป็นสิ่งสำคัญให้กับหน่วยงานและองค์กรของท่านได้อย่างต่อเนื่องครับ
บางที่ก็ใช้คน
เราเป็นภาพที่
เดินวนเดินวน
ด้วยความทรงจำที่
บางที่ก็ใช้ วัวใช้ควายเดิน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 นะครับ
ใหญ่นะครับ
แต่สมัยนี้สมัยใหม่นะครับ
ครับ
เขาจะใช้เป็นเครื่องไดนะ
ร่วม เจ็ด
ใช้เป็นไดปั่นนะครับแต่ผมจะพาไปดูนะครับ
ปี
ดูเครื่องเขาทำนะครับเขาทำสดๆเลยนะครับ
เข้าสู่รั้ว 100 ปีโดย
ทางมะพร้าว
ไหลผ่าน ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง การตำรวจท่องเที่ยวที่มาอำนวยความสะดวกให้กับทาง
นี่ ก่อนจะเข้าเครื่องนะครับเขาต้องมาขูดเอาเปลือกมันออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ
โดย ครับแล้วก็จากตำรวจเที่ยว
เอาเปลือกให้มัน
ที่
เอาเปลือกมันออก
ดูแลพวกเรานะครับ และวันนี้เมื่อทีมงานน้องๆนะครับ
เห็นไหมครับ
นักเรียนพลตำรวจนะครับเดินทางมาวันนี้สวมเสื้อสีเหลืองนะครับจะขอถ่ายรูปตัวพร้อมกับท่านประธานในพิธีณขณะนี้นะครับน้องเสื้อสีเหลืองทีมงานตำรวจครับเดินเข้าในทีมของท่านผู้ว่าณตะวันนะครับน้องเชิญครับ ตำรวจครับเชิญครับ สมทอง